โอ้โห พูดมาได้ยังไง แค่ร้อยสี่สิบ โอ้เบียร์จบละ
ทำไมอ่ะ แต่ตอนขึ้นเครื่องบินนี่ขึ้นสองร้อยอ่ะนะ
จริงต้องมาเล่นคอมครับเบียร์
มาเอาฮะ
พี่จะโห ว่า เฮ้ยห้าหกศูนย์มันทำได้ตั้งแค่แปดสิบเองไง เอ้ยเบื่อเว้ย
อัพการ์ดจอป่ะหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หกศูนย์สามกิกอะ
ซี พี ยู ปะ
ทำไมบ่พออะ
ปอที่ไหน ซี พี ยู อ่ะ ร้อยฮะ
เอ้าตกลงมันได้ว่ามันบ่ได้เนี่ยเอาจริงๆ คิงบอกฮะว่ามันได้
ที่จริงมันก็ได้ แต่ <coughs> มันต้องเก้าเปอร์เซ็นต์
มันลั่นมาถึงเหรอ
ตกแค่จอทำงานเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะเบียร์
อุ้ยเล่นได้เจ็ดสิบก็เล่นได้
ไม่ใช่ FPS เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เออก็ไม่ใช่ FPS ไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ได้นักอยู่แค่
ครับโห ขอปรับกราฟิก
มีคนมาบีม มันเลี้ยวไปบ้านฮิง
อ๋อ งั้น งั้นมันก็โดนอ่ะดิเบียร์ มาเด้ ตัวที่ไหนอะมีมีมีใบสั่นอยู่อ่ะอ้อ
เอเคแล้วฮะบ่มีสโคป
อยู่มาอยู่กับแฮแต่กันเนี่ย
ฮะ
อยู่กับแฮแต่อะ
ก็มันเลี้ยวไปหาฮิงอ่ะ
ไหนวะ
น่าอยู่บ้านประมาณข้างหน้าปะ
เอาละ
ได้ปะ
มันมีกี่ตัว
อาหารตัวหนึ่งอ่ะ รอหาแป๊บหนึ่งได้ปะ
มันมาหาแล้วแต่หรอก
มันไม่ใช่เกี่ยวว่าหันมาหันนะ แต่หาอยากไปช่วยไง
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านหลังนี้หลังเดียว รอมันเดิน
มามาหาไปหาไปหาไป เดี๋ยวค่อยมาต่อก็ได้ จะบอกมีสโคปไม่หาจริงเหรอ เจอยังได้แล้วเนาะ
โอ้ใบสันอย่างแหงเดียว
มีกี่ตัว
ตัวเดียวแต่ว่ามัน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 นอกมันนอกไหนโม
ไหนส้มยัง
เอ้ยแหบตัวไม่ไหนโม
น่าจะรอดแล้ว อาหารมันเลี้ยวไงมาตัวหลังฮะ
บอสเปล่าวะ
ไม่ใช่ไหนม่วง
โอ้ยไม่ใช่บอสวะ
มีหน้าเกาะ ถ้าออกมานี่มีอยู่ ที่บ้านนี่มี
บอสแน่ๆเลย
เดี๋ยวมันจะเอาให้กับบิมอันน่ะ ยายคำมันเดี๋ยวจะเอา
ทอมมี่แบบไอ้ไบสันนี่ยิงยังนิ่งอ่ะ นิ่งมากอ่ะ
เป็นเป็นคนเบาไง
นิ่งเกินไปอ่ะ ต้องใส่อย่างอ่ะนิ่งนิ่งเลยว่าไอ้ปืนนั้นยูสี่
ลูซี่ก็แรงแล้วเว้ย
เพื่อนไปไหนวะ
บอกแม่บอกแม่ครับว่าเป็นบอท บ้านก็เป็นคนที่มันแบบเล่นแยกที่อะ
เฮ้ยมาแต่วเบีย
ฮะ
มาแต่ว่ะมาแต่ว่ะ
มาเจอว่ะวิ่งอยู่ไกลมากเลย ยิงมันได้ปะ
กำลัง เออตายเลย โหเอาบาเรียวมาสองอันนี่เป็นบอสแน่นอนอ่ะ เจอบอสแบบนี้ว่าคน
เอ็มสิบหกว่ะ เอ็ม สี่ ดีหรือ G ก่อนนะ
จีหรือ เอ็ม สี่ ก็อันไวสัน บ่ต้องบ่แทบบ่ต้องกดปืนเลย นะครับเปลี่ยนมาละ บาริวบาริว เบียร์อยากดูวันลุงไนท์ ทำดูลุงไนท์ด้วย
เก็บ หัน
ลุงไนท์ stream อะยังยังไม่ได้ดู ดูประตัน
ไปมุฟ ไปบ้านบนเขาเลยเฮ้ย ไปนี่ดีกว่า ตามมาแล้ว
แค่เอื้อมมือ ก็แสน ไกล
โอ้นี่เป็นบ้านรถไฟเหรอวะ เอ้าประตูไปไหนนะ ไม่ใช่บ้านรถไฟนะบ้านเลือกครับ
รถไฟมีคนหรือเปล่า
อืมตอนนั้นบ่ค่อยมีใครขึ้นรถไฟนะ
ระวังส่วนน้อยแล้วกัน
สามทุ่ม หาเก็บระเบิดก่อน เก็บเสียงว่ะเฮ็ดเช่ เจอเรดดอทปะ
ไม่ มีแต่โฮโร <coughs> ที่เจอบ้านหลังตะกี้ อุ้ยกระสุนเขียวเพียบ
หาต้องเล่น ฮู้ฮู้ ชนเลยชนเลย เอาบ้านฝั่งขวาก่อนบีม อยู่ในวงไกลอยู่ใน โรงนาก่อน
ลงมาเร็วจัง
อุ้ย
ปอดต้องไอเดีย
มันมันแตกทะลุบ้านเลยเหรอวะ
ไม่มาทะลุบ้าน
เอาคูณสี่วะ
มันมันอยากระเบิดไอเปียอะไรเงี้ย
แต่ว่าคูณสี่เล่นผมหม่วนใช่ปะ
เออ ต่อสองอยู่ข้างบนเนี่ย
ข้อสองให้มีแล้ว อยากได้แม็กว่ะ คูณแปดว่ะบีม
ใช้ไปเถอะครับ
ฮะ
ใช้ไปเถอะ
ทำไมวะ
ไม่ชอบ
เอาคูณหกมาแลกกันฮะไหม
โอ้มีคุณหกอยู่แล้วไม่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 
<laughs>
คุณแปดเลย
ไอ้บีมมียาใหญ่ตะไหน
เฮ้ยบอท ใหญ่ๆสอง บอทยิงไหนวะ
แถวเนี้ยปะ ฮ่าฮ่า
ลงนาหนึ่งอ่ะ โอ้โหโห
ตายหรือยัง
ตายเลย
หาคูณหกเลย
เล่น pubg บอกว่าสตรีมสไนป์อ่ะเนี่ย ห้านี่มีอันโฮโลเนี่ย <coughs> นี่ค่ะ
ยิงบอทตรงรถ งั้นเก็บของมันเสร็จละ
เสร็จแล้วเหรอ
ปอเท่าแล้วไวจัด บีมเอารถเอารถมาหากำ
แหมเข้าไปเก็บเป็นชั่วโมง
เอารถมาหากำ
บอกว่าเออใช่บอกยิงสตรีมนี่ระวังโดนสตรีมสไนป์นะ
เบริวว่ะ เอส แอล อาร์ ว่ะ มีเล่น เอ็ม สี่ มาเล่น เอส แอล อาร์ ดิวะ
โอ้รถไหลเนี่ย นะ ให้บอกมีแม็กเลยเนี่ย
อยากเล่น เอ็ม สี่ ว่ะ
เฮ้ยดอเอ้ยดอปเบียร์ดอปดอปดอป
ไก่เกินอ่ะ
บอย ไก่ที่ไหนมีรถ
บ้านนี่บีม ไป อยากเล่นเรดดอทว่ะ
อืม อืม ตืดตืดตืด โฮโลดีกว่าไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่ขนาดหับปรับปันหกนะเนี่ยจริงปรับปันเก้าแล้วได้ร้อยสี่สิบโอ้โหมันมันได้เยอะโคตรเลยนะ มันไม่น้อยเลยนะ
เอช เค
ถือว่ายังเยอะอะบอกเยอะมากอะ ไปดูพี่กรีนนะ การ์ดจอระดับนั้นอะ <coughs> FPS แบบพอๆจริงเลย แต่ฟินน่าดู ไข่ดาวกันวะเนี่ย
บีม เอ ดับเบิลยู เอช เค
ทำไมอะยังใช้เหรอ ลูกหัวใจโดยยิงโอ้โห
ห้ามไปเล่นสไนป์
เล่นแตนกันแล้ว
ไปดีปะ
ไปเลยมีสิบห้าหน้าเท่านั้น <coughs> สิบห้าหน้าต้องใช้คุ้ม
ถ้ากลัวบ้านนี่มีคนวะ
ก็แค่ดับเครื่องชน ก็คิวใส่
มีคน มามามา
รอดนะ
แม่น ลงหลุม
ไม่ลงไปแล้ว
เข้าบ้านนี้
เฮ้ยมันรีบอ่ะ
เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้
เฮ้ยมาลงหาว่ะ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ มีไหน
มีฝั่งบ้านปูน
เราอยู่บนบนหลังคา
ยิงสไนด์เลยนะ เวียนรอมันออกมาทางหน่อยเหรอ
อุ้ยบีมฮาเจ็บเท่ยิงหัวฮะ
เชี่ยเจอบอทเลยกันเนี่ยโอ้ยมีบอทไปตึงบอทตึงคนอะไรอย่างเนี้ย เบียร์มันยิงกันวะเบียร์ อ่า ยังรอดอยู่เบียร์ ไอ้เชี่ยบอส แต่ในบ้านมันของแต้นะมา
เออ มามา
อ่า เฮ้ยเอาเรื่อง
หลังบ้านฮะ
เออ
บอกว่ามีหลังบ้านฮะ
ออกไปยิงมันแหละมันใจสนะเออ มันเตอะฮา ตอนนายยิงมาโดนเห็นไหมพี่ ตายตาย ไอ้อย่างว่าทำไมต้องตายตลอดเลยฮะเล่นเกมอื่นมาตายแบบนี้นะมั้ย
เฮ้ยหลังยิงฮะ มีไหน
หน้าเองเนี่ยหน้าเองเนี่ย เบียร์มาดูอะไร
อืมมันน่าออกบ้านมาเลยบีม แค่แค่นั้นเองละ
โอ้ย FPS หกสิบเจ็ดสิบโอ้โห
ป่องเตอร์เด้งใช่ไหม
แล้วก็แรงเนี่ยว่ะโอ้โหเปิดพันเปิดเจ็ดร้อยซาวพีดิ การจอทำงานมาถึงร้อยว่ะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ ไอ้ห่าเอ้ยเกมอย่างเนี้ย เออ
เฮ็ดเข้กระสุนแดงหมด
ลืมขอ ลืมขอใจจอไม่ใช่ได้กัน โอ้ลุงไนท์มาเล่นเกมอย่างวะเนี่ย
เอ้า
เอาไอ้อย่างก็บอกมาสิครับ
มีคนใส่ชุด
<coughs>
airdrop มาโดนแอร์ยิงว่ะ
เอ๊ะตกนะ ผู้เหลง
อุ้ยคูณหกว่ะ กอซ่าว่ะบีม
โอ้โห ออกมาแล้วออกมาแปลง <coughs> ออกมาแปลงให้หมดนี่ ไปปิดแอนตี้แลกอ่ะมันดึงการ์ดจอมาเต็มประสิทธิภาพ เบื่อเงี้ยโอ้ห้าหกศูนย์มันกากที่ไหน ด้วยเกมมาว่าที่มันกาก <coughs> แบกสเปคหนักไปหนักเนี่ย Surface format optimization. It is what enable the graphic driver to change rendering surface formats where it is able to able to ปิดไมค์ก็ได้
โคตรนิ่งเลยเหี้ยกอซ่า
คอมลื่นๆนี่ยิงอย่างแม่นน่ะถ้าดูคอมฮะเนี่ย
เชี่ยต้องเข้าวงว่ะ
Also also help the lower without using existing modules by game but also graphic
อืม
heavy system in general people think a bit are all the เอ๊ะเหม็นติดมือ
เจอบอทว่ะ เชี่ยเจอคน
อืมเดี๋ยวมันก็หาย
บ้านนาเฉย เหลือสี่คนว่ะบีม
สูงขึ้นเลยวะเนี่ย
โอ้ จบดิไอ้ซัดเจอกอซ่ากูไป เฮ็ดแม่ สิบสามคิวว่ะ
ที่หนึ่งอะ
ถูกต้อง